สวัสดีครับพบกับผมเช็ควิชช็อปทำนายทายทองนะฮะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวเลขมงคลต่างๆมีความหมายอย่างไรไปชมกันครับต้องบอกอย่างแรกเลยนะครับว่า หนึ่งในแขนงการดูดวงที่ได้รับการเชื่อถือมาตั้งแต่โบราณโบราณนะฮะตั้งแต่สมัยสมัยมนุษย์ยุคหินเกินไปหน่อยนะฮะตั้งแต่สมัยเมโสโปเตเมียเมดิเตอร์เรเนียนตั้งแต่สมัย พูดง่ายๆคือหลายหลายร้อยปีมากๆเลยครับผมตั้งแต่คนตะวันตกเนี่ยคิดค้นในเรื่องของตัวเลขขึ้นมาว่าการที่เรามีตัวเลขแบบนี้เรามองเห็นตัวเลขแบบนี้ทุกวันนะฮะเราได้พูดเปล่งเสียงตัวเลขแบบนี้ทุกวันมันทำให้เรามีชีวิตแบบไหนก็เช่นกันครับมันมีการจับสถิติจับสำรวจทำโพลมาตั้งแต่โบราณโบราณเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ตัวเลขแต่ละประเทศก็ต่างกันเราพอพูดถึงตัวเลขแอโรบิกและสิ่งที่อยู่รอบตัวเราก็คือเบอร์โทรศัพท์มือถือ นะครับผมว่า หลายคนคงจะสงสัยว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยทำไมบางเบอร์มัน เบอร์ไหนก็ได้จากเซเว่นให้ทางศูนย์รันให้หรือว่าจะไปซื้อเบอร์ตองเอ้เบอร์สลับคู่กันแต่ละเบอร์มันมีความหมายยังไงเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขอะไรทำไมเขาบอกว่าเลขศูนย์มันดีไม่ดีเลขตองอะไรมันมีตั้งแต่ราคาหลักร้อยยันราคาหลายแสนฮะเบอร์โทรศัพท์อันนี้ต้องพูดให้ฟัง แล้วมันก็มีคนซื้อด้วย ทำไมไม่ถึงมีคนซื้อมีคนซื้อเพราะว่ามันได้ผลครับผมมันได้ผลยกตัวอย่างเช่นทะเบียนรถนะครับทำไมจะต้องมีการประมูลต้องมีการล็อกเบอร์ล็อกเลขเลขมงคลเลขหมวดต่างๆทำไมมันถึงแพงเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างนี้บางคนก็คิดว่าไม่จำเป็นเลขทะเบียนใช้ได้เหมือนกัน บางคนก็คิดว่าฉันจะต้องเอาเลขนี้บางคนเขาจองกันข้ามปีเลยฮะเพื่อที่จะเอามาเอาเลขนี้เอาตัวนี้โดยเฉพาะมันมีความหมายของมันทุกตัวอักษรทุกตัวเลขมันมีความหมาย โอเคก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาจริงๆกันว่าเราจะคิดคำนวณเบอร์โทรศัพท์เรายังไงให้มันเป็นมงคลนะครับต้องขอบอกก่อนว่าบางคนก็ พูดว่าต้องขยันต้องทำงานสิถึงจะร่ำรวย ซื้อเบอร์ดีๆไปไม่ทำงานทำการมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วคุณเคยได้ยินคำว่าขยันแทบตายสุดท้ายจนจนไอ้เนี่ยอีกคนนึงขี้เกียจนอนเอานอนเอาทำไมมันรวยรวยรวย มันมีลักษณะแบบนี้อยู่นะครับว่า คนมันไม่จำเป็นเสมอไปครับว่าคนขยันเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จคนขี้เกียจคนไม่ทำงานเนี่ยจะไม่ประสบความสำเร็จบางทีมันมีในเรื่องของการเกื้อหนุนต่างๆไม่ว่าจะเป็นฮวงจุ้ยเป็นตัวเลขที่จะส่งเสริมคล้ายๆกับอุปกรณ์ที่จะทำให้ ทำให้เอ่อท่านเนี่ย ว่ายน้ำข้ามไปถึงฝั่งให้เร็วขึ้นเอาละครับเบอร์โทรศัพท์มือถือถ้าท่านรู้สึกว่าอยากได้เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เป็นมงคลเบอร์โทรศัพท์มือถือที่เป็นมงคลมันดีอย่างไรมันดีอย่างเช่นตรงที่ถ้าท่านทำมาหากินอยู่แล้วนะครับท่านขยันทำมาหากินอยู่แล้วท่านมีสัมมาอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วสุจริตนะครับแน่นอนว่าต้องสุจริตนะ เบอร์โทรศัพท์ดีๆจะช่วยเกื้อหนุนส่งเสริมท่านให้ไปได้ไกลกว่าเดิมบางทีท่านอาจจะรู้สึกนะฮะทีมงานตรงนี้ก็น่าจะมีบ้างเลยว่าโอเคเราทำงานแบบแทบเป็นแทบตายเหนื่อยกว่าคนรู้สึกว่าเหนื่อยกว่าคนอื่นด้วยแต่ว่าหัวหน้าหรือว่า มองไม่เห็นเท่าที่ควรทำไมเราไม่ได้รับการโปรโมทไม่ได้รับการอะไรบางทีเลขพวกนี้มันจะช่วยท่านได้อย่างน่ามหัศจรรย์ นะครับผมไม่ต้องไปดู หมอแบบเสียตังค์แพงๆอะไรอย่างนี้ผมพยายามคิดสรุปให้จาก สามศาสตร์การดูดวงตัวเลขจากจีนนะครับตัวเลขของไทยแล้วก็ ตัวเลขจากไพ่ยิปซีเอามาผนวกรวมกันเรียกได้ว่าตกผลึกมาเป็น คลิปนี้คลิปเดียวให้ท่านสามารถเลือกเบอร์โทรศัพท์ได้อย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกนั้นท่านจะต้องจ้างสินแสจริงๆครับมันเพราะว่าตัวเลขมันมันมันเยอะมากโอเคเข้าเรื่องกันครับวิธีการคือยังไงวิธีการคือเอาทั้งหมดเนี่ยบวกกันครับบวกกันทีละหลัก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 ยกตัวอย่างนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ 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 หก หก สาม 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 อย่างนี้นะครับท่านก็แค่แยกเอาบวกทีละหลักทีละเลขนะครับผมบวกกันได้เท่าไหร่ครับผมของผมบวกกันทั้งหมดนะฮะผลรวมเท่ากับสี่สิบสอง เวลาเราดูเนี่ยเราจะดูตรงผลรวมว่าผลรวมดีหรือไม่เราดูตรงตัวเลขที่ออกมาตัวหลังสุดผลรวมว่าบวกทั้งหมดได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับผมทีนี้เลขที่ออกมาเนี่ยมันดีหรือไม่ดีล่ะเดี๋ยวผมจะบอกเลขนะฮะว่าผลรวมเท่าไหร่คือดีผลรวมเท่าไหร่คือไม่ดีอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะที่จะเอาไปเผยแพร่ที่จะเอาไปดูกับใครต่อก็ได้นะครับผลรวมที่ ดีมากๆจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆช่วยเกื้อหนุนต่างๆอุปสรรคต่างๆมาลายหมดสิ้นไปนะครับผมมีพลังในเรื่องของอำนาจวาสนาเข้ามาอยู่ในตัว มีคนเมตตาเจ้านายเมตตาความรักดีๆเข้ามาทุกอย่างดีหมดทุกอย่างนะครับผมได้แก่ตัวเลขเก้าครับผม สิบสี่ครับ สิบห้าครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สามสิบสองครับสามสิบหก สี่สิบ สี่สิบเอ็ดครับผมสี่สิบสองครับสี่สิบสี่ สี่สิบห้าครับสี่สิบหกครับห้าสิบครับผมทันนะครับห้าสิบเอ็ดครับ ห้าสิบสี่ครับห้าสิบห้าครับผมห้าสิบหก ห้าสิบเก้า หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า และหกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเก้านะครับผมตัวเลขที่กล่าวไปทั้งหมดคือผลรวมที่ดีอันนี้คือหลักเกณฑ์ในการคัดกรองเบอร์โทรศัพท์ขั้นแรกสุดพูดง่ายๆคือ จากเดิมท่านจะไปเรียกเบอร์ท่านไม่มีความรู้อะไรเลยถ้าเกิดท่านดูผลรวมที่ผมบอกไปดังขั้นต้นเนี่ยท่านรู้แล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ แรกว่าผลรวมพวกนี้มันออกมาดี ทีนี้จะเกื้อหนุนเราไหมตรงกับอาชีพเราหรือเปล่าถูกโฉลกกับเราซึ่งเกิดวันจันทร์วันอังคารวันพุธหรือเปล่าค่อยมาดูกันแต่แขนงไปอีกทีทีนี้ต่อนะครับตัวเลขที่ส่งผลไม่ดีทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้ามีอุปสรรคทั้งทั้งที่มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมทะเลาะเบาะแว้ง <coughs> เลขไม่ดีเลขอุปสรรคเขาเรียกเลขพินทุบาทแล้วกันนะครับผมได้แก่ตัวเลขเหล่านี้นะครับผมฟังเลยนะครับสิบเอ็ดครับผมสิบสองครับสิบเจ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเจ็ดครับผมยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สี่สิบสามครับสี่สิบแปดครับหกสิบเจ็ด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แล้วก็กระโดดไปเลยนะครับ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด สุดท้าย แปดสิบ ครับผม ตัวเลขทั้งหมดนี่ถ้าเกิดว่าผลรวมออกมาแบบนี้คือไม่ดีนะครับผมถ้าเกิดว่าผลรวมตอนนี้ท่านสามารถเช็คเบอร์โทรศัพท์ท่านได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าคิดออกมาแล้วผลรวมได้ดังนี้คือไม่ดีนะครับผมก็ สมมุติว่าท่านมีความสามารถสัก หนึ่งร้อยก็จะตัดทอนท่านไปแล้ว สิบตัดทอนท่านไปแล้วยี่สิบคนอื่นก็จะเห็นความสามารถท่านแค่แปดสิบหรือท่านแสดงความสามารถของท่านออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเลขที่อยู่ใกล้ชิดกับเราทุกวันนะฮะส่วนเลข ต่างๆอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวมาในสองอย่างข้างต้นทั้งดีทั้งไม่ดีก็คือเป็นตัวเลขกลางๆนะครับผมไม่ได้มีผลดีผลร้ายอะไร เป็นตัวเลขที่ขึ้นอยู่กับความพยายามและมุมานะของเราเองนะครับท่านจดไว้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเลขกลุ่มที่ดีเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับกับกลุ่มไม่ดีกลุ่มไม่ดีนั่นคือทิ้งไปเลยเรามาพูดถึงตัวเลขกลุ่มดีต่อนะครับที่เราผมบอกไปข้างต้นตะกี้ตัวเลขกลุ่มดีๆเนี่ยผมจะเสริมให้ท่านนิดนึงนะฮะอันนี้ผมใช้ศาสตร์ของยิปซีเข้ามาผสมด้วยนะครับ ถ้าท่านต้องการ เรื่องของ ความรักเข้ามา การติดต่อประสานงาน เราไปเจรจาค้าขายง่ายคุยกับใครก็ง่ายได้รับการเกื้อหนุนง่ายคนรักคุยกับคนรักคนรัก มีแต่คนดีๆเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับให้เป็นตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับ ยี่สิบสี่ครับ สี่สิบสองครับ ห้าสิบเอ็ดครับ สามตัวเลขนะครับตัวเลขที่จะส่งเสริมในเรื่องของคนที่ใจร้อนอยากจะใจเย็นนะครับหรือว่าคนที่ประกอบอาชีพครูอาจารย์หรือคนที่ต้องการสมาธิในการศึกษาต่อขั้นสูงๆนะครับผมต้องการความใจเย็นสงบนิ่งนะฮะจะใช้ตัวเลขดังต่อไปนี้นะครับยี่สิบสามครับผมสามสิบสองครับสี่สิบเอ็ดครับผมห้าสิบครับ สุดท้ายครับตัวเลขที่จะส่งเสริมท่านทางด้านของการเงินโดยตรงอสังหาริมทรัพย์การประกอบธุรกิจทางด้านการเงินในธนาคารโบรกเกอร์ตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับผมหรือว่านายแบงก์ในธนาคารอะไรก็ตามที่ต้องจับเงินหรือว่าอยากส่งเสริมด้านการเงินเข้ามาคือเน้นเรื่องเงินเลยใช้เบอร์ดังต่อไปนี้ครับ สี่สิบหกครับห้าสิบห้าครับหกสิบสี่ครับผม สามตัวเลขนะครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับ สามความหมายที่ผมให้ไปในศาสตร์ยิปซีแทรกเข้าไปนะครับผมตอนนี้หลักๆเราได้อะไรบ้างเราได้ผลรวมเบอร์โทรศัพท์และที่ดีที่ไม่ดีนะครับอย่างแรกเราดูได้แล้วนะครับอย่างที่สองก็คือถ้าเราอยากเน้นเรื่องอะไรผมแถมให้ไปแล้วนะครับการงานการเงินความรักตะกี้ ต่อมาครับผมวิธีการดูเบอร์โทรศัพท์นะสมมติท่านได้ผลรวมเรียบร้อยแล้วปุ๊บโอเคท่านเลือกว่าเราอยากจะได้เบอร์นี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 ้ มันจะมีในเรื่องของวันครับผมว่าท่านเนี่ยเกิดในแต่ละวันนะมีเลขถูกโฉลกคือเลขอะไรนะครับผมขอเริ่มจากคนวันอาทิตย์นะฮะท่านจดเลยนะครับผมคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเหมาะที่จะมีตัวเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์หรือว่าทะเบียนรถนะครับเลขสองครับสามครับสี่ เจ็ดครับห้าและแปดครับผมถัดมาครับผมคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเลขสามครับสี่ครับเจ็ดครับ ห้าครับ แปดครับห วันอังคารครับสี่ครับเจ็ดครับห้า แปด หกและหนึ่งครับผม วันพุธครับเจ็ด ห้า แปด หกครับผมวันพุธจะมีสี่เลขนะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนเลยนะครับพฤหัสครับผมเลขแปดครับผมเลขหก หนึ่ง สอง สามและสี่ครับผมถัดไปวันศุกร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และเจ็ดครับผมวันศุกร์ครับต่อไปวันเสาร์นะครับเลขห้าครับเลขแปดครับผมเลขหก เลขหนึ่งและเลขสองครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ถูกโฉลกสำหรับคนที่เกิดในแต่ละวันนะครับผมตัวเลขนะฮะมีด้วยกันอยู่แค่สี่คู่ที่อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ห้ามมีติดกันเด็ดขาดทั้งเบอร์บ้านและเบอร์มือถือ จะส่งผลโอ้โหนะส่งผลร้ายนานานาประการแล้วกันนะครับเอาเป็นว่ามีตัวเลขแค่สี่คู่ต้องห้ามนะครับผมสิบสามครับสามสิบเจ็ดครับสี่สิบแปดและหกสิบเจ็ดนะครับตัวเลขสองตัวเลขนี้นะฮะไม่เกี่ยวกับสลับนะฮะต้องเป็นคู่เรียงกันแบบที่ผมพูดไปห้ามมีติดกันในเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับถ้ามีท่านควรเปลี่ยนเบอร์โดยด่วนนะครับผมท่านตามผมมาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะครับผม ท่านสามารถที่จะดูเบอร์โทรศัพท์ได้เหมือนหมอดูชื่อดังถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ความจริงมันจะมีเรื่องของเบอร์ต่อท้ายฮะว่าเราประกอบสัมมาอาชีพอะไรจะเกื้อหนุนอะไรอะไรยังไงจะมีเบอร์กาลกินีเบอร์อะไรต่างๆอะไรพวกนี้เบอร์ตกฟากเบอร์เกิดจะอ้างอิงตามเวลาเกิดแต่ตรงนั้นมันเยอะไปฮะเอาแค่ขั้นต้นตรงนี้ก่อนผมเชื่อว่าตรงนี้สามารถใช้ประโยชน์ได้ยังไงท่านลองนำไปใช้ดูส่วนเบอร์ที่ถูกโฉลกนะฮะแต่ละวันที่ผมพูดไปตะกี้นะฮะวันอาทิตย์วันจันทร์อะไรอย่างนี้นะฮะสามารถใช้กับรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม ผลรวมตรงนี้ต่างๆอยู่แค่ในเบอร์โทรศัพท์นะครับไม่เกี่ยวกับรหัส เอ ที เอ็ม อะไรต่างๆนะครับเอาละครับเรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะครับสำหรับเลขศาสตร์การดูดวงนะครับผมก็ท่านใดก็ตามที่ฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์หรือว่าเราใช้การได้จริงนะฮะฟังแล้วมีสาระหรือว่าเป็นนำไปใช้แล้วได้ผลอย่างไรก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมข้างล่างนิดนึงนะครับผมจะได้เป็นวิทยาทานต่อคนอื่นต่อไปนะครับโอเคนะครับขอทุกคนนะครับกด ไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับผมส่วนนอกนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะดูดวงในเรื่องของไพ่ยิปซีลายมือโง่เฮงวาสนาฮวงจุ้ยต่างๆนะครับผมสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ